สักพักอะเขาเดินขึ้นมาหนูเป็นคนหันหน้าไปหาเขาว่าเอ๊ะ แต่ตอนที่ก้าวขาขึ้นบันไดเหมือนเขาจะไม่ได้ใส่แมส
อือฮึ
ตอนนั้นนะคะแต่พอเขาเข้ามาใกล้หนูเขาถึงดึงแมสขึ้น
อืม
ทีนี้จังหวะที่เขาก้าวขาขึ้นมาที่จะมาหาพวกหนูเขาเรียกว่าน้องๆมีเงินไหม
อือฮึ
ประมาณนั้นแล้วพวกหนูก็ หนูก็เลยมองหน้ากับแฟนแล้วก็พยักหน้าว่าให้คือให้เขาไปเถอะ
อือฮึ
แล้วแฟนหนูให้เขารอบแรกคือสี่สิบบาท
ค่ะ
เสร็จปุ๊บเขาเลยถามว่ามีอีกไหมหนูก็เลยควักจากกระเป๋าหนูให้ประมาณหนูไม่แน่ใจว่าร้อยหกสิบหรือร้อยแปดสิบเพราะมันพันมันมันจะแตะกันอยู่
ค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขณะผู้เสียหายนั่งกินข้าว ระหว่างรอปั่นผ้าที่ร้านซักผ้าหยอดเหรียญแห่งหนึ่งใกล้หอพักย่านรังสิต ถนนรังสิตนครนายก ซอย สิบหก จังหวัดปทุมธานี คนร้ายสวมเสื้อคลุมลายพราง กางเกงยีน เดินเข้ามาขู่เอาเงินจากผู้เสียหายทั้งสองคน
เขาก็เลยเหมือน เหมือนหันไปทางแฟนหนูแล้วก็ เอาโทรศัพท์แฟนหนูไป
อือฮึ
จังหวะที่เขาเอาโทรศัพท์แฟนหนูไปอ่ะคือโทรศัพท์ของหนูอะค่ะมันอยู่ใต้ขา
ค่ะ
หนูพยายามที่จะเก็บโทรศัพท์ไม่ให้เขาเห็นเพราะคิดว่าอย่างน้อยอ่ะมันเหลือครึ่งนึงยังโทรติดต่อใครได้
อะฮะๆ
หนูก็เลยเอามือเอื้อมค่ะเอื้อมแล้วก็เอามาสอดข้างหลังกางเกง
อา
ใช่ค่ะแล้วทีนี้ เขาบอกว่าแล้วโทรศัพท์สีขาวเมื่อกี้ที่วางไปไหน
อา ๆ
คือหนูก็กลัวมากค่ะหนูก็เลยเอาออกไปให้เขา จังหวะนั้นเขาก็เลยแบบว่า เอากระเป๋าแฟนหนูไป
ค่ะ
แล้วหนูบอกว่าเขาอยากได้อะไรก็ให้เขาไปเถอะแล้วบอกว่าให้ก้มหน้าห้ามเงยหน้า
อืม
แล้วจังหวะที่แฟนหนูเงยหน้าค่ะ เงยหน้าเหมือนมองหน้าเขาอ่ะ
ค่ะ
เขาก็เลยชักปืนที่อยู่ข้างหน้าค่ะกางเกง
อาๆ
ออกมาเหมือนจิ้มจิ้มใส่หัวแฟนหนูประมาณสองครั้ง
อา
แล้วก็รีบเก็บ เก็บใส่กางเกงแล้วก็รีบเดินออกไปเลยค่ะ
อืม
และจังหวะที่เขาเดินออกไปอ่ะแฟนหนูก็วิ่งวิ่งตามเขาว่าพี่ขอร้องเธอขอกระเป๋าคืน
ค่ะ
ตอนที่เขาคล่อมรถจะขี่รถออกไปค่ะเขายังตะโกนออกมาว่าพี่ไม่อยากฆ่าใครนะ
ระหว่างผู้เสียหายวิ่งตามไม่ทัน พลเมืองดีมาเห็นเหตุการณ์พาเข้าแจ้งความที่สภ.ประตูน้ำจุฬาลงกรณ์ ด้านผู้กำกับระบุขณะนี้อยู่ระหว่างไล่ดูกล้องวงจรปิด เพื่อหาเส้นทางการหลบหนีติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดี พร้อมบอกว่าคนร้ายย่ามใจก่อเหตุช่วงจุดบอดที่เป็นช่วงรอยต่อขณะเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่ระหว่างตั้งแถวเพื่อกระจายกำลังออกตรวจเหตุ ยืนยันไม่ได้ละเลย
คือเราเนี่ยก็ไม่ได้นิ่งนอนใจอยู่แล้ว เพราะว่าเราก็เราก็มีสายตรวจในการวงรอบในการตรวจอยู่แล้ว แต่ว่าช่วงเวลานั้นมันอาจจะเป็นช่วงเวลา ใกล้เคอร์ฟิวแล้วห้าทุ่ม เออแล้วเจ้าที่ตำรวจก็มาปล่อยแถวในการตั้งจุดวสี่สิบสามอยู่ตรงบริเวณหน้าฟิวเจอร์ ครับ มันก็เลยอาจจะเป็นจุดเอ่อที่ ช่วงเวลานั้นนะอาจจะเป็นจุดจุดจุดที่เอ่อมันมันอาจจะบอดนิดนึงแค่นั้นเองยังไงก็แล้วแต่ตำรวจก็ไม่ได้ละเลยนะครับ เพราะว่ามันมีสายตรวจวงรอบในการตรวจอยู่แล้วนะครับ
อย่างไรก็ตามผู้เสียหายได้ฝากเตือนไปถึงทุกคนให้ระวังตัวไม่ควรนำทรัพย์สินติดตัวเป็นจำนวนมาก ที่สำคัญหากใครชอบใช้ชีวิตดึกๆก็ควรมีเพื่อนไปกันหลายคน เพราะเหตุอยู่ใกล้ตัวเราทุกเมื่อ เราไม่มีทางรู้เลยว่าใครจ้องมองเราอยู่